วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี มาพบกันอีกครั้งนะครับ เดินทางมาถึงภาคอีสานนะครับ เขตแดนอีสานบ้านเฮา ความมหัศจรรย์วันนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมมาก็คือ ผู้ประสบความสำเร็จจากการใช้นะครับ เกษตรกรผู้ปลูกหอมมะลิ จะเป็นใครที่ไหนต้องฟังจากปากของพี่เกษตรกรท่านนี้เองนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับ ผมชื่อวีรพล เรืองมณี ชื่อเล่นชื่อดุยนะครับ อยู่ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์
ปกติในอดีตเนี่ย สิบสอง ไร่ของพี่แปลงเนี่ยหอมมะลิได้ได้เยอะไหม
ก็มีห้าเกวียนหกเกวียนอยู่แค่นี้แหละ
แล้วเมื่อก่อนเห็นบอกว่าใช้ยาฆ่าแมลงเยอะไหม
เยอะเยอะ
ยาฆ่าแมลง
มันเลยยาฆ่าแมลงฆ่า อะไรนะ พวกเชื้อรา
เชื้อลงเชื้อรา
อ่า
โอ้ก็ยังใช้ก็วิถี
ปุ๋ย ก็ปุ๋ยใช้เยอะเคยมีนี่โหอยู่
ปุ๋ยเคมีใช้เท่าไหร่กี่ลูกพี่
สิบสองลูกอ่ะ
หว่านกี่ครั้งพี่
สองครั้ง
ก็เท่ากับว่าครั้งละหกลูก
ใช่
พี่รู้มาจากใครตัวตัวโฟร์ทรีเนี่ย
โอ้รู้มาจาก พี่ชายอยู่ภาคกลาง
ตอนนั้นพี่ปลูกข้าวหรือยัง
ปลูกแล้วปลูกได้สองเดือนแล้ว
ข้าวโตแล้วนะครับสองเดือน
ข้าวโตแล้วประมาณห้าสิบเซนนู่นแหละ
สิบสองไร่พี่ใช้เยอะไหม
ไม่ถึงซองหรอก
ประมาณไม่เกินครึ่งซอง
ประมาณครึ่งซอง
หลังจากฉีดแล้วเป็นไงบ้างพี่
มันต้นมันจะขึ้นสูงกว่าเพื่อน นาข้างๆกันนี่
อืม
ของของเรามันจะสูงใบตั้งสวย
ใบตั้งสวย เขียว
ใช่ รากมันจะยาวจะเยอะ
กว่ากว่าเดิมเยอะไหม
เยอะเยอะผมดูนาข้างๆกับนาผมแล้วก็ดึงมาดูข้าง
อ่า
มันดูมันแปลกไปเยอะเลยนะ
คือไม่เหมือนจากที่เราเมื่อก่อนนี่เลย
ใช้โฟทีในรากยาว รากใหญ่ยาว
อ่ะแล้วคนอื่นเขาไม่สงสัยเหรอ
เขาก็ว่าเอายาอะไรมาฉีดบอกก็โฟทีเฮ้ยโฟทีอะไรวะวะ พอพอฉีดไปประมาณยี่สิบวันโอ้โหข้าวขึ้น แบบ
คันนี้วิ่งจูดเลย
นั่นแหละเรา
สูงเลย
มันสูงเราจะไปฉีดอีกก็ฉีดไม่ได้แหละมันข้าวมันสูง
ข้าวสูงแล้วก็ไม่ฉีดอ่ะแล้วปุ๋ยรอบสองอ่ะ
ใช่ ไม่ไม่ใช้เลยปุ๋ย
ไม่หวานเลยก็คือหวานรอบเดียวจบเลยรอบสองก็เลยประหยัดปุ๋ยไป
ใช่ โอ้ประหยัดปุ๋ยไปนู่นแหละไปหกลูกเจ็ดลูกกว่านะ
หกลูก ประหยัดไปเจ็ดลูก
เจ็ดลูก
แล้วแมลงเข้าไหม
ไม่มีแมลง
จากอดีตเคยใช้ยาฆ่าแมลง
ใช่
พอใช้โฟร์ทรีนี้ไม่ใช้เลยเหรอ
ไม่ใช่เลยสารเคมีไม่เอาเลยใช้ปุ๋ยแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละ
เอาแล้วที่ เอาแล้วที่ผ่านมาฝนมันตกมันก็ต้องมีเชื้อราเข้าดิพี่
ไม่มี ปีนี้ไม่มีแต่หน้าข้างๆเขามีนะ
เอา
แต่เราฉีดโฟทีไปแล้วไม่มี
เห็นไหมครับ
เออ
ลดปุ๋ยตามวิธีการของเรา ข้าวสวยแข็งแรงสมบูรณ์
อืม
ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราก็ไม่ต้องใช้ก็ประหยัดเงินไปอีกเนาะไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงเขา
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ
รากยาวต้นเขียวใบตั้ง
ใช่ อ่า
โตเร็ว
ใช่
เมล็ดเต่งสมบูรณ์แทบไม่เจอเมล็ดลีบเลยเจอก็เปอร์เซ็นต์นิดๆหน่อยนะครับติดไปเนื้อเล็กๆน้อยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ เกี่ยวได้เท่าไหร่
ได้เก้าเก้าเกวียนกว่านะ
จากห้าเกวียนหกเกวียนเป็นเก้าเกวียนเกือบสิบเกวียนนะครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พี่ดุยประทับใจอย่างไรบ้างกับ โฟร์ทรี
โฟร์ทรีตัวนี้นะมันดี ที่ผมเอามาใช้นะมันดี ประหยัดปุ๋ยด้วย ข้าวต้นใหญ่ข้าวไม่ล้มรวงใหญ่เม็ดใสดี น้ำหนักดีด้วย อยากให้พี่น้องลอง ลองดู มันดีจริงๆ
ฉีดสองครั้งยังได้เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ถ้าฉีดครบเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะเพิ่มมากกว่านี้ไหม
น่าน่าจะเพิ่มน่าจะเพิ่ม
แน่นอนเลยนะ
แน่นอนนะ
โอ้วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี ขออนุญาตลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ